ทีมโรงเรียนพิบูลประชาบาล คว้าแชมป์ฟุตบอล 5 คน GS แบตเตอรี่ โดยเอาชนะทีมโรงเรียนวัดบางโปรงไปด้วยสกอร์ 13-1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม SGS Stadium ภายในบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัดจัดการแข่งขันฟุตบอล 5 คน GS แบตเตอรี่ประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศนะคะ ระดับประถมศึกษาเป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนพิบูลประชาบาล มาในชุดเสื้อสีเขียวขาว พบกับทีมโรงเรียนวัดบางโปรง อยู่ในชุดเสื้อสีชมพูเขียว ซึ่งผลการแข่งขันจบลงทีมโรงเรียนพิบูลประชาบาล เอาชนะทีมโรงเรียนวัดบางโปรงไปด้วยสกอร์ 13-1 ส่วนคู่ชิงที่ 3 ทีมโรงเรียนวัดบางพลีน้อย เอาชนะทีมโรงเรียนชุมชนวัดราชบำรุงไปด้วยสกอร์ 4-1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นายเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด และนายวิชชามีรส ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายทรัพยากรมนุษย์และบริหารบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด ร่วมกันมอบถ้วยรางวัลและทุนการศึกษาให้กับทีมที่ได้รางวัลตามลำดับ ประกอบไปด้วยทีมโรงเรียนชุมชนวัดราชบำรุง ทีมโรงเรียนคลองบางกะอี่ และทีมโรงเรียนวัดด่านสำโรง ได้รับถ้วยรางวัลชมเชยและทุนการศึกษาทีมละ 3,000 บาทนะคะ ส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีมโรงเรียนวัดบางพลีน้อย รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา 5,000 บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีมโรงเรียนวัดบางโปรง รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา 7,000 บาท และทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนพิบูลประชาบาล รับถ้วยรางวัลและทุนการศึกษา 10,000 บาทค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางผู้ประกอบการนะครับ บริษัทสยามเทียนแบตเตอรี่นะครับ ได้จัดโครงการขึ้นมาเพื่อเยาวชนเด็กๆ ทั้งในพื้นที่และเด็กๆ ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับการจัดแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานท้องถิ่นก็ขอชื่นชมและต้องขอบคุณทางสยาม GS แบตเตอรี่ด้วย ที่ให้โอกาสเด็กๆ ได้นำมาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยนะครับ
ในนามบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับ เปิดการแข่งขันแอโรบิก นะครับ แล้วก็ แข่งขันฟุตบอลนะครับใน เขตเทศบาลบางปูนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะช่วยเสริมสร้างให้กับเยาวชนของเรานะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็เสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนให้อยู่ยั่งยืนคู่กับโรงงานของเราตลอดไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ